ที่นี่เมืองพิชัยครับเราอยู่กันที่ศาลท่านพ่อพญาพิชัยดาบหักนะฮะเมืองพิชัยเป็นเมืองน่าอยู่อีกหนึ่งที่นะครับต้องบอกว่าในอุตรดิตถ์เป็นเมืองที่น่าอยู่อีกหนึ่งเมืองทีเดียวในส่วนของเมืองพิชัยน่าอยู่น่าเที่ยวที่ท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวเราจะไปกันที่บ้านท่านพ่อพญาพิชัยด้วยวันนี้นะครับยังไงก็ติดตามไปกับพวกเราด้วยนะฮะ ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าวัดหน้าพระธาตุนะฮะต้องบอกว่าเป็นโบราณสถานนะฮะอายุเยอะแล้วก็ยังคงความสวยงามอยู่นะฮะและในส่วนของด้านในนะครับเราจะมีในส่วนของ รูปนะฮะของหลวงพ่อโตนะฮะหน้าตักกว้างสามวานะฮะที่บอกว่าก่อสร้างมานานแล้วด้วยนะครับ และนี่เป็นอีกหนึ่งประวัติศาสตร์นะฮะในส่วนของอำเภอพิชัยนะครับ นี่คือกำแพงเมืองพิชัยนะฮะถึงวันนี้นะครับเราจะเห็นเป็นแค่แนวดินนะครับที่ทอดยาวนะครับแต่ในประวัติศาสตร์ตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งนะฮะ อีกหนึ่งการเดินทางนะฮะที่คลาสสิกที่สุดถ้าจะมาในส่วนของอำเภอพิชัยนะฮะกับการเดินทาง กับรถไฟนะฮะที่นี่สถานีรถไฟพิชัยนะครับเมื่อท่านลงสถานีนี้แล้วนะครับเดินเข้าไปนิดเดียวท่านก็จะเจอในส่วนของศาลท่านพ่อพญาพิชัยนะครับหรือว่าท่านจะมาทางรถยนต์ก็ไม่ได้ไกลจากตัวเมืองอุตรดิตถ์สักเท่าไหร่นะฮะแต่ถ้าคลาสสิกสุดๆต้องรถไฟแล้วที่นี่บ้านห้วยคา เยือนถิ่นบ้านเกิดท่านพญาพิชัยดาบหัก ทหารเอกคู่ใจพระเจ้าตากสิน และนี่คือ บ้านของท่านพญาพิชัยดาบหักจริงๆนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่เรือนท่านพญาพิชัยนะฮะเรือนพญาพิชัยนั่นเองนะครับซึ่งถอดแบบจากเรือนจริงของท่านมา สร้างไว้ข้างอนุสาวรีย์ของท่านพญาพิชัยเลยนะครับด้านบนจะมี อะไรให้เราชมบ้างนะฮะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันนะครับด้านบนครับโอ้โหนะฮะเป็นลานกว้างๆนะฮะ ซึ่งตกแต่งด้วย ต้นมงต้นไม้ที่สวยงามครับผมและนี่คือ ทายาทท่านพญาพิชัยนะครับ ที่ต้องบอกว่ามี ทายาทหลายชั้นทีเดียวนะฮะ และนี่คือเรือนพญาพิชัยนะฮะซึ่งเราจะพากันเข้าไปชมด้านในด้วยนะครับ ผมเข้ามากันแล้วนะครับในส่วนของเรือนพญาพิชัยนะฮะเข้ามาเราก็จะพบกับรูปปั้นของท่านนะฮะ ซึ่งบอกว่า คนที่ปั้นหรือว่าคนที่หล่อรูปท่านขึ้นมานี่ต้องบอกว่า ฝีมือดีจริงๆนะฮะ ท่านดูมี ความสุขนะฮะจากดูจากใบหน้าของท่านเนี่ยมีรอยยิ้มนะฮะ ครับตอนนี้อยู่ที่ พิพิธภัณฑ์บ้านเกิดท่านพญาพิชัยดาบหักนะฮะ ต้องบอกว่าที่นี่ นอกจากเป็นพิพิธภัณฑ์แล้วยังเป็นในส่วนของ เรื่องราวนะฮะของท่านพญาพิชัยดาบหักนะฮะซึ่งต้องบอกว่าทำไว้ ให้เราอ่านกันง่ายๆแล้วก็มีรูปภาพประกอบมีรูปปั้นประกอบอย่างสวยงามจริงๆนะฮะสำหรับใครที่เคยฟังในส่วนของเรื่องเล่าท่านมาแล้วจะเข้าใจง่ายขึ้นจริงๆนะครับ ครับผมนะฮะในส่วนของพิพิธภัณฑ์ตรงนี้นะครับไม่ได้มีแต่เรื่องของท่านพระยาพิชัยดาบหักนะฮะในส่วนของเครื่องใช้สมัยโบราณนะฮะไม่ว่าจะเป็น ถ้วยโถนะฮะขันทัพพีนะฮะ ตรงนี้มีให้เราชมด้วยนะฮะแต่ที่ชัดเจนเลยคือประวัติศาสตร์ทั้งนั้นเลยนะฮะของจังหวัดอุตรดิตถ์เรานะฮะบอกว่าเป็นประวัติศาสตร์เลยนะครับ